กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชานเรือนนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เรานำมาฝากในวันนี้ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ให้บริการผสมเทียมโคของนายเทพสุวรรณติวงศ์และร้อยตำรวจตรีสุริยาเขื่อนแก้ว บ้านสวนเขื่อนตำบลสวนเขื่อน และบ้านนันทารามตำบลเมืองยมอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ มาอีกหนึ่งภารกิจนะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมดำเนินการผสมเทียมโคให้แก่โคของนายสังคมทองหล่อเกษตรกรบ้านเลขที่ 151 หมู่ 7 บ้านเอื้องดอยตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มาภารกิจสุดท้ายของรายการนะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมของหน่วยลงพื้นที่ผสมเทียมโค โดยใช้น้ำเชื้อโคแช่แข็งของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคจำนวน 2 ราย ในพื้นที่บ้านเก่าหมู่ 1 และบ้านทุ่งสาราหมู่ 6 ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ